ตี่คนแท็กครับอยู่โอีสุดสุดแล้วก็ทำอะไรได้เลยเฉยๆไม่มีก็มาทำกีดีรางานส่วนเดร็จแล้วก็ทำหรือเราของความคิดให้เป็นหลักการเดียวกันไปในทางเดียวกันอันนี้ผมว่าน่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยบรรยากาศตอนพักเชียงนะคะระดับผู้บริหารทานข้าวน่ารักกันมากเลยดย ความเจริญโชคดีตลอดไปสาธุอาจารย์สังคมชัยทองขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ